สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เตรียมส่งงานหน้าร้านนะคะ เทรลเลอร์ลากจูงไซส์ใหญ่ๆคันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ไซส์ใหญ่ๆคันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เทรลเลอร์ลากจูงนะคะ ตัวนี้ไปบรรทุกรถเกี่ยวนะคะ เป็นรถเกี่ยวใหญ่นะ ตัวนี้นะคะ สเปคหน้ากว้างนะอยู่ที่สองเมตรสามสิบห้านะคะ แล้วก็ความยาวนะอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบนะคะ ตัวนี้สองคันสี่ล้อนะคะ เป็นดุมล้อ เป็นดุมล้อรถหกล้อนะคะสองคันสี่ล้อแบบนี้นะคะ ดุมล้อรถหกล้อนะคะ แบบนี้เลยใหญ่ๆ แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะสองคันสี่ล้อตัวนี้นะคะรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึงแปดตันนะคะ สองคันสี่ล้อตัวนี้นะคะรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึงแปดตันนะคะนี่นะไซส์นี้นะคะรุ่นนี้รองรับน้ำหนักนะคะ การบรรทุกได้ถึงแปด เก้าตันเลยนะคะ ตัวนี้สเปคเทรลเลอร์นะคะสองเมตรสามสิบห้าความยาวห้าเมตรห้าสิบนะคะไซส์ตัวที่แจ้งนะคะสเปคที่แจ้งนะจะเป็นเฉพาะพื้นที่ใช้งานด้านในนะคะสเปคที่แจ้งจะเป็นเฉพาะพื้นที่ใช้งานด้านในตรงนี้นะคะ ไม่รวมท้ายลาดตรงนี้นะท้ายลาดตรงนี้เราจะมีให้ต่างหากนะคะ ก่อนที่จะเป็นบันไดขึ้นลงนะท้ายลาดตรงนี้เราจะมีให้ต่างหากนะคะ ก่อนที่จะเป็นบันไดขึ้นลงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีบันไดขึ้นลงชุดไฟนะคะ ให้ครบนะ ชุดทะเบียนนะคะ ครบชุดนะคะ ชุดไฟท้ายนะ มีให้ครบนะคะ นี่นะ ใครกำลังนะคะ มองหาเทรลเลอร์ลากจูงนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ใครกำลังมองหาเทรลเลอร์ลากจูงนะคะสำหรับบรรทุก รถนะคะ รถเกี่ยว รถไถนะคะแมคโครนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะณ หน้าหน้าร้านนะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศเลย ใครกำลังมองหาเทรลเลอร์ลากจูงนะ ติดต่อสอบถามเขานะคะ โทรเข้ามานะ หรือว่าก็ add ไลน์มาทางแชทไลน์นะคะ คุยกันนะคะ หรือไม่ก็ขึ้นมาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ งานจะขึ้นใหม่ทุกคันนะคะ รายละเอียดนะคะ ลูกค้าสามารถคุยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทักหรือโทรเข้ามานะคะ คุยเพิ่มเติมได้เลยนะ งานขึ้นใหม่หมดทุกคันนะคะ ถ้าอยากดูอยากชมผลงานนะคะ ขึ้นมาที่หน้าร้าน มีผลงานให้ชมนะคะ อยู่ที่หน้าร้านนะ อยากดูตัวจริงขึ้นมาดูได้เลยนะคะ โอเค หน้าร้านอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีบริการจะส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศเลย หรือลูกค้าสะดวกรับงานเองหน้าร้านก็ได้ คันนี้ลูกค้าอยู่ในจังหวัดกาญนะคะ คันนี้ลูกค้าอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ลูกค้ารับงานเองหน้าร้านนะ ขึ้นไปบรรทุกรถเกี่ยวนะคะตัวนี้ โอเคค่ะ